เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง Thai Esan บ้านเฮาทุกคนนะครับเด้ออีกช่องหนึ่งกับ Thai Esan ฟิชชิ่งคลับน้ำพี่น้อง พ่อพ่อกับลุงโบเก่านั่นแหละครับเอามื้อนี้ลุงโบสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งการหาปลาครับ อ่าอยู่ทางบ้านหัวขัวพี่น้อง อ่าตำบล อ่าบ้านเพีย อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอ้าสองข้างทางเนี่ยบ่อึดบ่อยากว่าซ่านพี่น้องเอ้ย เอออีแม่เราก็ขายกล้วยทอดเนาะพี่น้องเนาะ เออขายกล้วยทอดขายมันทอดครับขายดีบ่แม่ ขายดีค่ะว่าซ่าน เออ บางนี้ก็เป็นน้ำครับอ่าพวกกาแฟบางอย่างมีเบิดครับผมอ่าทั้งเป็นลูกทั้งพุ่นเป็นลูกชิ้นพี่น้องเอาน้ำโคกก็มีครับเอาเบิ่งกันครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นจังไดครับสองข้างทางพี่น้อง อ่าน้ำครับน้ำครับหลายครับพี่น้อง นี่แหละครับผม เออน้ำครับ น้ำมาจากเขื่อนห้วยหลวงพี่น้องพุ่นนะครับ โพดพ่อพี่น้องเว้ยเป็นตะยานครับเว้ย โพดพ่อข้างในพี่น้องอะไรเซียนเบ็ดเฮา เออนี่เซียนเบ็ดนั่นเซียนปืนครับ เออเซียนปืนครับทางยิ่งป่าว่าซานพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งทะบีครับผม เอาเบิ่งผลงานครับมือนี้ครับพี่น้อง มันบ่ว่าซั่นว่า เอาพอได้ครับโอ้ยปลา ขาวสอยมีตัวงามครับเอา สุดยอดครับ กำลังขายครับลูกค้ากำลังมาซื้อพี่น้องเอาเบิ่งกันครับผม เป็นจังได เอาได้อยู่ตัวละ โอ้ได้อยู่พี่น้อง ได้เอาได้เอาครับผม ปวดโพ่ครับเนี่ย คุณอ่ะ เฮ้ย ปวดโพ่ครับเนี่ย คุณอ่ะปลา โอ้เอาได้แล้วก็ใส่คู่ไฟคู่มันพี่น้อง ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นครับผม เอา โพ่ข้างแน่พี่น้อง พวกเราพี่น้อง น้ำอยู่บ้านหัวขัว น้ำมาจากเขื่อนห้วยหลวงพี่น้องโอ้ยเป็นตะยานครับ เออเอาพวกเราครับไหลแห้งครับผม เออเอา อ่าปลายฝนต้นหนาวพี่น้องอ่าอีกจักลูกสองลูกก็น่าจะเบิดแล้วครับปีนี้พายุครับผม เออเอามาเบิ่งกันหาปลาเป็นพิเศษครับผมมื้อนี้ครับ เป็นจังไดหาปลาเป็นพิเศษพี่น้องเอาเบิ่งกันครับ มา เฮ็ดจังไดว่าซ่านพี่น้องเอ้ย ตักเอาตักเอาว่าซั่น ห่วยคือเป็นตะมันแต่พี่น้องแตกโพโพแต่พี่น้อง เอามา จังซี่ล่ะครับผมโอ้ แน่นอนพี่น้องเอ้ยแน่นอนครับปลาขาวซอยครับ ตัวงามๆครับพี่น้อง สำหรับน้ำไหลเบิ่มเบิ่มมึงสิปลากระแล่นเบิ่มมือมือกันละพี่น้อง เอามา เบิ่งกันเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับคนนั้นเต็มเอเล่ครับปานเอางานบุญพี่น้อง พวกละครับโอ้ยช่างพี่กับพ่อช่างพี่มาเนี่ยว้ายปวดโพกกันเนี่ยจ้า คัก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 โอ้ยปวดโพกปวดโพก สุดยอดสุดยอด เอาเอาเอา มา มาโอ้ยกิโลหนึ่งเออ <laughs> เอาทางคุณกับใจตักครับผมเอา ตักเอาตักเอาครับผม ทางพี่ก็จอบอยู่ครับจอบอยู่ครับอ่าทางนี้ก็จอบครับผมทางคุณก็เรียกปลาพี่น้องเอา เอา เบิ่งกันต่อครับ ทางคุณเฮ็ดจังไดก็จะได้ปลาไปกินพี่น้องได้ปลาไปกินไปขายครับ มื้อนี้ปลาราคาเท่าไหร่ครับพ่อ สามโลร้อยครับผมปลามื้อนี้อยู่สามโลร้อยแล้วพี่น้องเด้อ โลห้าสิบก็มีอ่าปลาโตใหญ่โตน้อยพี่น้องเอ้า คันโตใหญ่ก็ราคาจะสูงจักหน่อยครับโลละห้าสิบบาทครับ มาเบิ่งว่าเราตักจังไดครับผม นะเริ่มครับเริ่ม ตักเลยครับผม มา มาตักเขาล่องครับ แตกโผโผเลยพี่น้องว้ายพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ให้ทีละครึ่งโลได้ทีละโลละพี่น้องเอา ปวดโพครับไง ผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงครับผม โอ้ยโถโถโถเอาทั้งพี่ครับ ทั้งพี่ก็ได้ตักเลยพี่น้องเอาทั้งพี่ก็ได้ครับครึ่งโลขึ้นกันแล้วพี่น้อง <laughs> ปวดโพปวดโพเอา หมดแล้วครับผมโอ้ยสอนสอนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ เออ เอา
เต้นอันด้วน
เอาละครับผม ติดตากระมี่ครับ อ้าวไปเบิ้งทั้งบนต่อครับพี่น้องมา เอาตักเลยครับผมมา แตกโผโผเลยครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย จังหวะนี้ครับครึ่งกิโลว่าจันว่า ไปครึ่งกิโลครับผม อ่าผู้ผัวเป็นคนตักอ่าผู้เมียเป็นคนเก็บครับ ว่ามันเก็บจะปลาพี่น้องเก็บเงินพร้อมครับ เอามา นี่แหละครับผมซอยกันทำมาหาอยู่หากินครับ ฟังทั้งปุ่นกันยกเอายกเอาพี่น้อง แต่ละจุดก็มีคนยืนเต็มไปหมดแล้วครับผมสำหรับตักปลาครับผม เอา เอาทั้งพี่ทั้งพี่ ไม่ยังล่ะโอ้ยทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่พี่น้องฮาย เอาตากับพ่อย่อยครับตากับพ่อย่อยครับได้คือกันแล้วครับ ครึ่งกิโลคือกันแล้วครับ เอาคุณต้องคนตักครับมา ครับ แตกโพโพเลยพี่น้อง อ้าวโอ้โหพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พอได้กินว่าสั่นว่า เอา เอาทั้งพี่เป็นไงมาจอบแล้วพี่น้อง ว่าแต่ระวัง หัวอย่างเดียวระวังไม่ถึงหัวว่าซะนี่พอแล้วว่าเอา ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับมา จังสี่ละพี่น้อง <laughs> ได้กันจังสี่ละครับผมสุดยอด โอ้ขาวใสตัวงามพี่น้อง เอา ทางคุณก็จอบแล้วครับ เบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม เออตาดีได้ตาไว้เสียครับผม เออเอา มา ตักเลยครับตักเลยครับ
เจ้าบ่มาไทยย่ำปากขึ้นนะครับเลยพ่อ
โอ้ยเสียดายบ่ได้มาเอ้ยพี่น้องก็แตกเซลเลยครับ <laughs> เอาได้แล้วครับผม นี่แหละครับซอยกันหาอยู่หากินละพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอามาเลยครับ เอานี่แหละครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับกองเสียเฮาก็เต็มไปเบิดครับทั้งคนลูกค้าทั้งกองเสีย <laughs> ทางบ้านหัวขวางนี่แหละพี่น้อง เออเอา ทางพี่ก็กำลังดึงครับกำลังดึงครับมา เอ้ยพี่น้องเอ้ยอีพ่ออีเมียคอย โคตรโพ่คักแน่แถวบาทเนี่ยเอา แหงยกแหงได้แหงตักแหงถือคือเพิ่นว่า เอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง มา เบิ่งกันครับผม ตักไป ตักไปเอาตักเลยครับผม ฮะ เฮ้บ แตกโพเฮ้ยครึ่งกิโลพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับ สุดยอด เอาได้ยิงเสียละพี่น้องแต่ว่าระวังตกเลยครับเด้อตามแห้งว่าสั่นพี่น้อง เอานี่แหละครับหาอยู่หากินครับผม เออ เอา ทางคุณก็ได้ครับเอา ทางนี้ก็กำลังจะเอาของลงครับฮะ สองมาแล้วครับผมสองมาแล้วครับ มาไปเนาะว่าสั่นว่า ตักเลยครับ เอา ผ่านสมุนตักเลยครับผมอ้าว แตกสวด เต้นโดงเดงโดงเดงโดงเดงเอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอด เอา
ไม่ คุณแม่เพิ่นกันกันในเพิ่นไทยรถ
นี่แหละครับผมนะ เอาแบบเต็มๆให้ใช้กล้องเนี่ยมาเร็วๆเออ <laughs> มันจะเต็มๆใช้กล้องไงพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันได้พี่น้องเออเอามา ซองมึงนี่ครับซองมึงป่าอยู่บ่มันซองมึงน้ำครับ ป่าอยู่ไสว่าซั่น <laughs> เอามาเอา บ่มาไกลว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอา มันบ่หยังดอกกัน เพิ่นตักบ่ได้อันอันเศษผักตบสว่ามันหลายบทพี่น้องบ่น่ะวนอยู่บ่นะครับสารวนอยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง <laughs> เออเอา เอา ผักตบสว่าวนๆอยู่ครับ เราเพิ่นอยากตักให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเพิ่นสิตักได้หลายส่ำใดว่าซ่านพี่น้องเอ้ย เออเอา จอบอยู่พี่น้องจอบอยู่ครับ
ได้ เข้าไป
เอาว่าไรว่าซานพี่น้องเลย เอา
แปดโลเขาเอายี่สิบคน
จ้องอยู่พี่น้องจ้องอยู่ครับมา
ร่วมเบิดเท่าไหร่แล้ว
เตรียมโตครับ
จะได้แปด
เตรียมโตครับ
มันจะได้แปดโลหรือสิบสอง
นะ บ่ได้ครับ อันนี้มันลอยมาหลายบทเอาทั้งหมดตักเลยครับผม
มาสี่โล
แตกแซวพี่น้องเอ้ย สุดยอด
แปดเอาลงมาไว้
เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมาคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube Thai Esan บ้านเฮาเลยพี่น้องเด้ออีกช่องหนึ่งก็ไทยอีสานฟิชชิ่งคลับน้ำพี่น้องเอาทั้งสองช่องครับแล้วก็ติดตามทั้งสองช่องทาง ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook นะพี่น้องเด้อเอากันมาคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ลุงโบน้ำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงานทุกคนเลยพี่น้องเอาพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ